กำหนดการโอนเงินสงเคราะห์ในเดือนกันยายนนี้นะคะ เงินพิเศษสูงสุดอยู่ที่ 800 บาท ฟังให้ดีเลยค่ะ รอบการจ่ายเงินนะคะสำหรับวันที่ 17 กันยายน 2568 เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐใครที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2496 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2502 ให้ดำเนินการตามนี้นะคะ ในกรณีในการรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ท่านจะต้องดำเนินการก่อนวันโอนภายใน 3 วันทำการเช็คตรวจสอบบัญชีให้เรียบร้อย มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน ตรวจสอบให้เรียบร้อยจะได้ไม่กลายเป็นกลุ่มตกหล่น ซึ่งต้องดำเนินการภายในวันที่ 12 กันยายน 2568 และในส่วนของใครที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2496 ถึง 31 ธันวาคม 2502 โอนเงินในวันที่ 17 กันยายนนี้นะคะ กรณีไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้นะคะ ให้ยื่นหนังสือให้ความยินยอม และต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 1 กันยายน 2568 เพราะฉะนั้นการโอนเงินจะมี 2 ช่องทางในการโอนดังนี้ 1 บัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ที่ได้รับสิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เข้าในส่วนของบัญชีบุคคลอื่น หรือว่าบัญชีร่วม 2 ก็คือโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่คือกำหนดตารางการจ่ายเงินที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ